ค่ะ วันนี้เรามากันอีกครั้งนะคะ ตลาดนัดจตุจักรค่ะ เมื่อกี้มาไปรอบนึง แต่ว่าไม่ถ่ายไม่ได้ยินเสียง ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาเดินตามรอยพี่พันนภาขาเลาะนะคะ ช่องพี่พันนภาขาเลาะ ซึ่งพี่เขาพามาเดินชมตลาดนัดจตุจักรนะคะ วันนี้เราได้มีโอกาสขึ้นมากรุงเทพก็เลยเข้ามาที่ตลาดแห่งนี้นะคะ เพื่อมาตามหาบอนสีรวยล้นฟ้านะคะ แต่ทำไปทำมาได้กวนอิมนะคะ แล้วก็ต้นไม้อโกเดมาพวกพาร่ำรวยกับซุปเปอร์เรดกลับไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะเลยค่ะ มาอีกรอบนะคะ พี่คะ หนูขอโทษด้วย หนูมาอีกรอบนึง มันอัดแล้วไม่ติดเสียง
อ๋อ
ไม่ติดเสียงเลยค่ะ ก็เลยต้องมาอีกรอบค่ะ อ่า จะมารีวิวต้นไม้ที่ตลาดนัดบอนสีสวนจตุจักรนะคะ อันลูกไม้พวกนี้เป็น เป็นลูกไม้นะคะ บอนสีลูกไม้ อ่า จะมีราคายังไงมั่งนะหนู
มีห้าร้อยค่ะ แล้วก็เจ็ดร้อยแล้วก็สองพันห้าค่ะ
สองพันห้า สองพันห้านี่
แล้วก็ฝั่งนี้มีร้อยหนึ่งกับร้อยห้าสิบค่ะ
ฝั่งนี้มีร้อยกับร้อยห้าสิบเป็นบอนสีบ้านๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าวัวแดงนะคะ หนึ่งร้อยใช่ไหมคะ
อันนั้นร้อยห้า
ร้อยห้าสิบ แล้วก็ฝัก นางฝักใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็อีเหนานะคะ นี่ร้อยห้าสิบนะคะ บอนสี
ดำห้าร้อยค่ะ
เป็นพวกลูกไม้นี่พี่เขาขายต้นห้าร้อยนะคะ ตลาดอยู่ล็อกสามใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
อยู่ล็อกสามใช่ไหมคะ
ยุบตู้หนึ่งค่ะ
ประตูหนึ่งล็อกล็อกล็อกหนึ่งเลย
เข้ามารับวัดก็เจอเลยค่ะ
ค่ะ ถ้ามารับบัตรก็เจอเลยนะคะ พอดี <laughs> เมื่อกี้มันมันไม่ติดเลยอะไม่แน่ใจว่าติดหรือเปล่า อันเนี้ยสวย สองพันห้าร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตรงนี้สองพัน
แล้วใบใหญ่นู่นนะ
ใบใหญ่เนี่ยพันห้าค่ะ
อ่า เป็นอะไรคะพัน
ชื่ออะไรนะบะ
สีอุสา
สีอุสา
อ๋อสีอุสา โอ้ สีอุสาสวยมากเลยค่ะ
ชมดูก่อนนะจ๊ะ ลูกไม้พันธุ์ใหม่ๆทั้งนั้นเลืยนะจ๊ะ
อ ม
บอนไทยจ้า
อันไทย อันนี้น่าจะเป็นแดงสุริยนต์นะ โอเคค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็สวยเนี่ยอะไรไม่รู้อ่ะ
อีเหนา
เนี่ย
ต้นนั้นร้อยเดียวจ้า ร้อยเดียวร้อยเดียว
อันนี้ก็อะไรไม่รู้ว่าสวย สวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูล็อกอื่นกันต่อนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะ ตลาดบ่ายจะคึกคักมากเป็นพิเศษนะคะ เมื่อเช้ามารอบหนึ่งไม่ค่อยมีคน เยอะมากเลยค่ะ เยอะนะคะ สวยมาเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ
หนูเก่งนะผสมพันธุ์ได้เลยนะที่ดอกละ
หมื่นวัยอะคะ
ผสมสวยมาก
ขายนะ
ครับ
อันนี้คือต้นไหนที่โอกาสรอดเยอะ
ไม่
หัวใหญ่อันนี้ใช่ไหมอ๋อ
มันรอดทุกต้นแต่หัวมันจะใหญ่กว่า
จะหัวใหญ่ต้นนี้นะคะอืม
อันนี้หัวจะใหญ่กว่าครับ
ค่ะ แล้วก็เอา Super Red Super Red ต้นหนึ่ง ลุงเลือกให้เลยค่ะต้นใหญ่ๆค่ะ
ค้าเรื่องอะไรครับผมเลือกไม่ถูกใจเดี๋ยว เอาที่สวยที่สุดนะครับ
สวยๆที่สุดเดี๋ยวนะตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้สวยที่สุด Super Red นี่ลดให้อีกสักนิดได้ไหม
โอ้โหไม่ใช่แล้วมั้งครับ
ไม่ได้ อ่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้ลดแล้วด้วยลูกนะ
จ้ะจ้ะได้ค่ะ ร้านอยู่ที่ไหนนะ
บ้านอยู่อยุธยาครับ
อยุธยา แล้วมาที่นี่ทุกวันพุธเหรอคะ
มาวัดอาคารพุทธครับ
ค่ะ
คานพุทธมหาครับ
อ๋อหนูนึกว่าพรุ่งนี้ไม่มีก็รีบมาอีกรอบนะ
อ๋อพรุ่งนี้มีวันนึงครับ
อืมกวนอิมนี่ปลูกมากี่ปีอะคะ
โหไม้นานแล้วนะครับ
เหรอโหสวยมากมันจะคล้ายๆสหัสเดชะนะ
ครับ ผมก็ไม่รู้จักเลย ศาสตร์วิชาผม
แล้วลุงไปเอามาจากไหนปลูกเองหรือเปล่าคะ
ปลูกเองครับอันนี้
อ๋อ
เป็นไม้เก่าแก่เหมือนไม้บะเขาปลูกเขาใหญ่ผมเขาเลี้ยงไว้อะครับนานมาแล้ว
เหรอ แล้วมันจะแยกหน่อได้ตอนไหนอะ
เนี่ยเดี๋ยวมันก็มีหน่อครับ
อ๋อเขาจะผ่าหัวเขาจะไม่ผ่าหัว
พี่พาหัวได้ยิ่งดีเลยพาหัวก็จะเยอะ
อืม
แล้วมันขึ้นง่ายเลยพาหัว
อืม
ไม้ตรงนี้ขึ้นขึ้นง่ายครับ
หนูว่าต้องตามมาอีกรอบไหมเนี่ย <laughs> ติดใจ
ผมเปลี่ยนดินทีไรทิ้งๆมันไว้มันก็ขึ้น
หนูอยู่ต่างจังหวัดนะเนี่ยต้องขนกลับพอดีเข้ามาแล้วแม่แม่
จังหวัดอะไรครับ
อยู่ระยองค่ะ
โอ้ยไกล
อืม พอดีแม่เห็นไงแม่บอกมาซื้อให้เลย
ไม้ไซส์เนี้ยมันไม่ค่อยมี
อืม
มันจะมีเป็นตัวเล็ก
อันนี้สวย ได้มากี่ต้นคะวันนี้กวนอิม สวยมากเลยนะมันยาวเนาะ ลดมั่งได้ไหม
ทำไม่ได้จริงๆครับ
และเอกราชอ่ะ เอกราชต้นเท่าไหร่คะ
อันไหนครับ
ตัวนี้ค่ะ
เอกราชคิดที่เป็นสองร้อยห้าสิบอะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยไม่ได้เหรอ อืม
ไอตัวนี้เหรอครับไอตัวนี้มันเป็นออฟเพชรอะครับ
เอาโรยล้นฟ้าต้นค่ะ นี่ค่ะ ป้าเอกราชต้นเท่าไหร่คะ อืม อันนี้เป็นบอนจีนนะคะ
ไทยนะคะจะเลี้ยงจีนมันทำมาขายบ้านเรา
อ๋อ แต่ใบมันนิ่มมากเลย
ชื่อไทยทั้งนั้นเลยหนูดูชื่อดิ
อ่าฮะเหลืองบุษราคำ
แต่ว่าเขาเลี้ยงจากทางนู้นมาคนไทยส่งไปขายเขาแหละ
อ๋อ
กลับมาส่งมาขายไทย
ทับเบิลเอกราช
ไม่มันชื่อจริงมันชื่ออย่างนี้มันไม่มี
ค่ะ ไม่ไม่หนูเห็นตรงนั้นไง
อันไหน
เนี่ยเนี่ยใบเล็กๆ นิ่มๆเนี่ย
สตรอเบอรี่
ไม่ใช่เนี่ย แดงๆอ่ะ
อันนี้ก็ของบอนไทยอะค่ะวัวแดงแต่เขาไปทำมันก็เลยมาอย่างนี้เราต้องมาเลี้ยงให้ฟื้นมาใหม่
เหรอ อ๋อ จีน อืม
เราต้องไปเปลี่ยนอุปกรณ์
หมดแล้วนะอันนี้ก็เป็นต้นไม้ทั่วไปนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับ ค่ะ บอนสีคง คงจะหมดละ เดี๋ยวเดินต่อไปอีกค่ะ อันนี้เป็นไม้ ไม้ประดับนะคะ ไม้ดอก สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
มีหมื่นห้า
โอ้
แต่ที่ที่ขายไปหมื่นห้า
อ๋อ
ใหญ่ที่ใหญ่ สูงประมาณนี้แต่ใบมันใหญ่
อ๋อ และไอ้ต้นหลังอะไรอะน่ะ
อันนี้เหรอคะมันลูกบอลอะไร
อะไรอะสวย
สวย
เออ สวยดี เออ สวยดี เหรอ อืม
มีสองกระถาง
เออทำไมที่บ้านมีมันไม่สวยอย่างนี้
ไม่สดเหรอ
มันเป็นสีขาว มันไม่แดง
มีสองตัวนะ
เออ
มันมีมันมีมันมี
นั่นแหละ
มันมีจุดขาวด้วย
ใช่จุดขาว อืม และนี่นะคะ เราก็ได้ พาร่ำรวยมาหนึ่งต้นนะคะ พาร่ำรวย ค่ะ ค่ะเราก็ได้ของสิ่งนี้ ได้มาเยอะแยะเลยนะคะ ก็คงจะต้องกลับทันทีนะคะเวฟสวยค่ะ เวฟใบเหลือง นะคะ อันนี้มีเวฟใบแดงนะคะ นี่นะคะ นี่เราก็ต้องกลับกันแล้วนะคะ เราเยอะแล้ว มีเวลาเดินมา ทั้งรอบเช้ารอบเย็นนะคะ นี่ก็เป็นเวลาเกือบสี่โมงแล้วนะคะ ก่อนจากกันคลิปนี้ ก็จะมา <laughs> เดินช้อปปิ้งดอกไม้ได้ไปเยอะ แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะ ถ้าใครอยากสะสมต้นไม้ยังไงก็แวะมาเที่ยวที่ตลาดนัดจตุจักรได้นะคะ คลิปนี้ต้องกลับสวัสดี และก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ ช่องเกษร channel ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ของที่ซื้อมานะคะ ก็จะมีกวนอิม มี Super Red นะคะ Super Red ต้นนี้นะคะ แล้วก็ พาร่ำรวยนะคะ อีกต้นหนึ่ง จะเป็น นะคะ นี่จะเป็นเอกราชนะคะ แล้วก็ ที่ไปตามหาก็คือ รวยล้นฟ้าค่ะ ได้มาแล้ว รวยล้นฟ้า นี่นะคะ รวยล้นฟ้า นี่แหละ ได้ ได้รวยล้นฟ้าสมใจนะคะ รอบนี้